เพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็ จะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับณตอนนี้นะฮะ เมื่อวานถ้าใครจำได้นะครับ ขอนที่อยู่ตรงนั้น ขอนนี้ชานนี้นะครับ ตอนนี้ขอนนั้นก็หายไปแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้เมื่อวานถ้าใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิป เมื่อวานนะครับผม ชานนี้ก็จะถึงแล้ววันนี้ภารกิจของผมก็คือ มาแกะชานนี้ขึ้นก่อนครับผม ส่วนพรุ่งนี้ถ้าน้ำไม่ลดนะครับ ชานที่สอง แล้วก็ ชานที่สามนะครับผม วันนี้เอาแค่ชานเดียวก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาเอาทีละวันนะครับผมเพราะว่าเราทำคนเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอวางอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นก่อน มา เพื่อนๆเมื่อวานมันไม่มีน้ำนะเนี่ยแต่วันนี้มันมีน้ำ
เดี๋ยวก็จมน้ำตุย <laughs> อีคอหยานไหม นักบอ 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 ขอบ่นักเด้
ไม่ถามจะดีกว่า
<laughs>
เพราะและ นะครับ
เกือบถือความตากอง
ทางใหม่กูเด้อ ระวังตะปูเด้อ
<laughs> นักวะ
โอ้ จะทำอะไรติ
<laughs> อย่าโดนด่าตกะ
อ๋อ หลังจากที่เราขนไม้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาฉลอง โดยการ เต้นไทม์ไทย รับชมกันเลยครับผม ครับมีไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวผมเอาไปเลยถ่ายไปเลย Love me.
สวย สวยเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด มันมันเต้นเหนื่อยจังวะ โอ้ พอ พอพอกูเมื่อย มวยเตะ ไปสอบมาก่อนเนาะ
โอกาสนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เตะ ไปสอบมาใหม่
อืม
เดี๋ยว ไปสอบมาใหม่ก็ได้ ไว้เดี๋ยว มันมันมันอยากแค่ว่านี่มันอยากทานนี่ มันอยากเอาวันเดอร์ นี่นะนะเตะ ไปก็ได้ มันอยากมันอยากทานนี่ มันไปกระทานนี่ มันคือมาไหนคือทำไทยวะ ทำไทยเกิดง่ายแต่ว่า ส่งแตกเปล่าอู้ ไว้ไว้พ่อพ่อพ่อ อู้อย่าทายส่งแตกเปล่า
เบิดเบิดแห้งแล้ววะ
ดิ
เบิดแห้งแล้วเหรอ
อย่าทายส่งแตกเป้า อย่าทายอย่าทายส่งแตกเปล่าทำไทยไว้ไว้ไว้ อ่านี่คือผลงานวันนี้นะครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็ค่อยๆ ตามไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูบ้านอื่นต่อนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนบ้านนี้ ไปเต้เรา โอ้โห เต้
คะ
ต้นมะละกอพี่ตรงนี้
ต้นมะละกอเหรอ
เออต้นเล็กๆไม่รู้ดูก่อน
มีเหรอ
<laughs> ไม่ กูจะไม่มุดเพราะว่าต้นมะละกอต้นเดียวแน่นอน ไปดูต้นนั้น Oh, better get a wonder huff huff alright better get a wonder huff
หมดหมดหมดกัดตะกล่องหมดกัดตะกล่อง
alright เหรอ
หมดกัด
เต้นไทม์ไทย เต้ระวังนะ
อ่ะฮะ
อย่าลงมานะ
อ่า มีบ่
โอ้ เราจะไม่ เสี่ยงลงไปเอาต้นมะละกอต้นเดียวไอ้นั้นแน่นอน ไปไปต้นอื่น
ลงไปหาอีกแล้วบ่นี่ โอ้ย
นี่มันอยู่นี่ต้นหนึ่ง
เหรอ เออบ่เคยสังเกตเด้ เขาก็ฮู้อยู่ว่าอ้ายอาทิตย์หั้นเลาอยากเล่นน้ำ เลาก็เลยทำท่าให้ข้อยมาถ่ายคลิปเพื่อเลาสิเล่นน้ำแบบบ่เอิ้นข้อย
แมน
ถึงแม้ว่าสิรู้ความจริงก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
เอ้ยเอาพี่เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
ฮะ เห็นแล้วบ่
ย้ายหุ่นย้ายหุ่น
อย่าไปใส่
นี่เห็นกู
เอ๊ะ
เอ๊ะเห็นอะไรเห็นอะไรเต้
เห็นแล้วบ่
เออ นี่ <laughs> โอ้เกือบรอดใจสิขาดเลย โอ้ คลิปนี้นะโอ้ หน้าผาชัดๆเลยมึงนี่ คลิปนี้นะ ฝากถึงนัทอติรุธนะ อ้ายให้เด็กปูบงหงไว้หลายนะเอาไปตำสู่เจ้ากินนะนัดนะ กะเวิงที่ อ้ายลำบากกว่าใดนี่ ต้องมุดไปเอากระบุงหงขึ้นมาปลูกเพื่อเจ้านี่ มัน มันเบาใดมันก็สิว่า ปล่อยให้กูตายซะบักฮุงมันเบาใดนะอืมแต่ว่าอ้ายบ่ยอมอ้ายยัน อุ้ยบักฮุงปลูกตำสู่เจ้ากินนะเดี๋ยวพี่จะลอง ข้ามสะพานไทยลาวดูนะเต้
อืม จะเสี่ยงเหรอ
เออโอ้แมงมุม
โอ้
สัตว์ร้ายนานาชนิด ได้ละมองเรือเป็น
ขอยบ่ไปเด้อ
เต้
ฮะ
สุขร่วมเศษทุกข์ร่วมต้าน เต้
ฮะ
เหมือนเราจะมาถ่ายหนังเรื่องอนาคอนดาเลยว่ะ
อ้า บ่แม่นดอกเขาว่า
โอ้เต้มึงจะไม่ห้ามพี่ได้เหรอวะเต้ โอ้โห โอ้เต้มึงก็จะไม่ห้ามกูหน่อยเหรอวะ
เอ้าก็เจ้าอยากเฮ็ดเนาะหามเฮ็ดหยัง หรือบ่ไปอีก
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเอาเป็นว่าสะพานไทยลาว งดใช้นะครับช่วงนี้ โอเคนะครับ สะพานไทยลาวงดใช้ช่วงนี้นะครับผม นะฮะใครที่อยากใช้ผมก็ของดใช้ไปก่อนนะครับ นะฮะยัง เอ่อ ไม่พร้อมใช้นิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้สะพานไทยลาวไม่ค่อยพร้อมใช้นิดหน่อยนะครับผมโอเคนะครับไปแล้วครับ